สวัสดีค่ะ นางสาวธนพรเทวฤทธิ์ เลขที่ 24 ม3/3 จะมานำเสนอชิ้นงานเรื่องสื่อผสมค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษร้อยปอนด์ รกมะพร้าว สำลี กาวน้ำ กาวแท่ง ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กรรไกร ถาดสี พู่กัน สีน้ำ ไฟแช็ก เทียน แล้วก็ลูกปัดตกแต่งค่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกนะคะ คือการหาแบบที่เราจะวาดนะคะ หาได้แล้วเราก็จะมาร่างบนกระดาษเลยนะคะ ร่างด้วยดินสอเบาๆนะคะ ต่อไปคือการนำรกมะพร้าวนะคะ มาตัดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาติดกาวนะคะ ส่วนกาวที่เราใช้นะ ก็จะเป็นกาวแท่งค่ะ เพื่อยึดให้มันอยู่กับกระดาษนะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มลงสีได้เลยนะคะ สีที่เราผสมนะคะ ก็จะมีสีเนื้อค่ะ ก็จะทาบนลำตัวนะคะ ของแบบที่เราร่างไว้ แล้วก็บนใบหน้าค่ะ ส่วนอีกสองสีก็คือสีน้ำตาลจะทาที่ผมนะคะ จะระบายที่ผม แล้วก็สีชมพูก็จะระบายที่ปากค่ะ ส่วนคิ้วแล้วก็ขนตานะคะ ก็จะใช้เป็นปากกาดำค่ะ เพื่อทำให้คิ้วแล้วก็ขนตาเข้มขึ้นค่ะ ลงสีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดสำลีนะคะ ซึ่งเราจะใช้กาวน้ำติดนะคะ ติดไปบริเวณที่ว่างนะคะของกระดาษค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยกรรไกรนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตกแต่งด้วยลูกปัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับชิ้นงานนี้ แรงบันดาลใจก็มาจากการที่เราชอบออกแบบชุด เพราะเราสามารถออกแบบชุดได้ตามที่ชอบอย่างมีอิสระ ส่วนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชิ้นงานนี้ คือการนำรกมะพร้าวที่คนอาจจะมองข้าม แต่เราสามารถนำมาทำของ หรือตกแต่งได้อย่างสวยงาม โดยที่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอขอบคุณค่ะ